สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับอ่าตอนนี้อยู่หน้าบ้านแม่ใบครับผมครับเสาร์วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะครับเอาครับพี่น้องเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับว่าแม่ใบนะครับเนาะเพิ่นจะเน้นจะย่ำตัวใดครับตอนนี้ก็มาแต่เช้าแล้วครับผมมาหาแม่เพิ่นเนาะครับเนาะเอาครับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครับแม่ใบครับ
สวัสดีจ้า
ครับแม่เพิ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
แม่เพิ่นเพิ่งกินกินข้าวเช้าบ่แม่
เออเจ้าเจ้าหัวกันแล้ว
<laughs> มาแต่แล้วมาแต่เช้าครับนี่แหละครับผม
สิไปทางอื่นบ่
ตอนเช้า
บ่ตั้งใจมาหาแม่นี่ล่ะค่ะ
กับฝ่าวมานี่แหละแม่ครับผมเอา
อ๋อ แล้วอันมื้อคืน
ครับแม่ ครับผม
เว้านี่ฟังโอ้กูบ่มักสามสามเด้จุดถูกขอไม้ก็น่าพะนะ
อ่า ครับแม่
ต้องคิด
อ่าแม่
มาขอไม้ก็เป็นตัวไม้ซะแล้วบัดนี้
ขอไม่บอกแม่
อืม
แล้วแต่สิซื้อบ่ซื้อเนาะเว้ากันฟังซื่อดอก
ครับผม ครับ
จังไดมาได้อั่นสองเก้าอิหยังบ่สองเก้าหยังในโทษ
สองเก้าแม่ยังแม่
สิทายลงมาอยู่อ่ามเลยสิเนาะก็บ่ซื้อแล้วหั่นดอกไทยซื้อดอกหั่นดอกบ่มักตัวนั้นว่าซั่นเนาะ
ได้หยังกินง่ายเลยแม่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนังวะ
แกงน้ำไม่ใส่เห็ด
อืม
<laughs> ครับ
นี่นะ
มาหาแม่เพิ่นแต่เช้าแม่เพิ่นเพิ่งกินข้าวแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นนี่ละ นี่ ยังไหนไม่ได้ตัวนี้แม่
ครับโอ้
อุ้ย
คันมาออกมาตัวนี้จ้าจ้าจุดที่แรกนั่นยายซื้อหมดเด้
อืมมักเล่นบ่ตัวนี้มักเล่นบ่
มัก มักนี่แม่
โอ้
เพราะว่ามักสิมักสิมักสองเก้าสองแปดไปจังซี่แม่ก็มักมัก้
มัก ครับ โอ
อืม
เลยมันขึ้นนี่
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้นเออขึ้นมาสามสามสี่โอ้
อื
ยห่วงอ้อยเลย
ม
อืม
บ่มักตีแม่สามสามสี่
แม่นบ่มัก้
โอ
จัก
อันนี้จุดมื้อไหนแม่
จุดมื้อคืนนี่ขอยังมาขอใหม่
จุดเมื่อคืนนี่บ่โอ้ขอไหมเพราะว่าสามสามสี่บ่มักก็เลย
อืม
บ่มักเลยว่าลูกหลานขอใหม่แหน่
ขอไหมตีแม่ ครับผม
อืม
แต่ว่าเฮาล่ะบ่มักกันบ่ก็เลยขอ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าขอใหม่แหน่ให้มันออกมาสามตัวตรงๆแหน่ก็
อืม อ่า
ค่ะ
โอ
ขอ
้
ก็นำมาได้ตัวนี้แหม่เอ้า
ครับแม่
มาสองเก้ากับสองแปดกูซะมามักแท้มันก็ว่าซั่นแหล้วเนาะ
อืม โอ้
โอ้ มักอยู่แม่นบ่
มักเล่นบ่
อืมรอบนี้มัก
ค่ะ โอ
อืม
อันนั้นบ่มักแหม่แต่ว่าบ่ซื้อ
้ ค่ะ
ครับอืม
แต่ว่าบอกพ่อใหญ่นั่นเดี๋ยวซื้อให้เจ้า
อ่า
ก็บอกมามักมาหันยายก็บ่มักเนาะ
<laughs> พ่อ พ่อใหญ่บ่ฝันดีบ่แม่
บ่
พ่อใหญ่บ่ฝันดีแต่ของพ่อ
บ่ฝันเราไปหาซื้ออิหยังสังกะสี
พ่อเพิ่นไก่ย่ำเพิ่นให้เพิ่นบอกมาสองห้ากับหนึ่งหก
แม่น แม่นเท่านั้น
ของพ่อเพิ่นที่เพิ่นได้มาครับผม
แต่ว่ามื้อนี้สิไปเด้อโอ้ยจะไปดูเลยหลวงปู่เพิ่นเรื่องนาเจ้าแล้วหั่นเนาะขอจังหลวงปู่อยู่เรื่องนาเจ้าแล้วเจ้าไปสองเที่ยแล้วว่าว่าให้เล่านะ
อ่า ครับ โอ้นี่ครับ
นี่ล่ะเอ้ากูก็มักแท้ก็ว่าซั่นแล้วเนาะ
แม่เพิ่นว่าขอไม่ ขอไม่เนาะแม่เนาะ
อืมเรียกจน
ขอน้ำเพิ่นไม่
บ่มักเลยขอใหม่มื้อคืนนี่
แปดเก้าสองหรือสองเก้าแปดบ่แม่
สองเก้าแปด
ไล่ขึ้นเป็นศีลบ่ครับ
ไล่ขึ้นเทิงๆ
โอ้ไล่
ค่ะ
รอบบังหันมันหาสามหก
ขึ้นเทิงๆครับอืม
เออซื้อแต่อันอันสามหกหกสามล่ะ
อืมเอา
อืม
แล้วตัวมักดิแม่ก็คือ
หกสามก็ยังว่า
หกสามตัวเดียวเล่นบ่
อืม
โอ
ก็สิ้มักได้ว่าเห็นซีนหน้าบ้านเขาหั่นล่ะ
ครับอืม
มันมันก็ซ้ำอยู่แต่ล่างเนาะเขาตากยาวไปจังซี่เนาะ
อืม
ไปซื้อกลับคือ
อืม
อ
เก่าล่ะบนล่างคือืเก่าล่ะ
ม อืมหกสามสามหกตัวมักแต่ว่าตัวที่ขอไหมนี่กับมักเล่นบ่แม่
เออนี่แม่เอ้าว่าสองเก้ากับสองแปดเลยบอกมักกูสองเก้ากับสองแปดแล้วมักมักสองแปดแห้งก็สองเก้า
<laughs> ครับอันนี้คือขอไหมเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ขอเพิ่นไหมตีแม่
ก็สิมักสองแปดแห้งตีเอาดูยายนี่ไปลอยอาคาร
ครับ ครับ
ยายเลยไปขออยู่หม้องหนองคาย
ครับ
เจ้าแม่สองนางบ่
ครับ
ท่านเจมจี้ตกลงมาพี่ไม่หนึ่งสองแปด
สองแปด
ค่ะ
โอ
มาจุดทูบได้เนาะ
้ อื
กูมักสองแปดเด้บัดสองเก้ากูบ่มักปานแห้งปานสองแปดก็ว่าซั่นแล้วเนาะ
ม ครับแม่
อืม
เห็นเด้เอ้าถือกับเจียงเจียมจี้แท้บัดนี้ว่าซั่น
โอ้ ครับผมอืม
แต่ว่าเก้าแปดบ่พูดถึงเลยคงบ่หวงบ่มัก
<laughs> อ่าก็คือ
อันตีไปสิตีไปสองแปดสองเก้ามันสิย้าย
สองแปดสองเก้า
อืม
อืม
เพราะว่าสิตีเอานะ
แต่ว่าขอไหมนี่จุดทูบไหมนี่
แม่นเมื่อคืน
ถูกใจแล้วที่แม่ ถูกใจแล้ว
<laughs> ว้ากูก็มักสองแปดใช่แล้วเนาะสอง้เก้าใช่เสียงมันมาดอกว่าก็สิมัก
โอ ครับผม อืม ครับอืม
ท่านได้ซื้อดอกแต่ว่าสิว่าไปไปถามเขาแล้วก็เลยว่า สองแปดก็เต็มสองเก้าก็เต็มมันมันเป็น
ครับ อืมแต่ว่าก็ยัง ย้ำมันบ่แม่คือว่าหกสาม
แม่น ย้ำหกสาม
หกสามสามหก
กะ อันกับเจ็ดสองสองเจ็ดยายเอามาเสียงแล้วแล้วมาอัน
กับเจ็ดสอง ที่เอามาเสียง
ได้อันหกสามล่ะ
ครับ
ชื่อซ้ำนั่นเด้อ
อ่าแม่ใบเพิ่นย้ำให้เลยเด้อครับ
แล้วเขาเลยว่าชื่อนั่นนั่นเด้อชื่อเจ็ดหนึ่งมันนะ
ครับ
แค่นั้นเลย หามึงเอ้ยเห็นดอก
อืมครับผม
บอกกูชื่อหลายตัวแท้
อืมแม่นไปเมื่อวานนะไอ้ผู้จันหอมมากครับหางประทัดเพิ่น ห้าเจ็ดสามครับ
โอ้ วะ
อ่ามีแต่คนมาถามมันบ่แม่ใบ
เอามาขึ้น แม่ก็เลยว่าฝันแล้วมาขึ้นกูฝันอีกเด้อเนาะนอนหลายฝันหลายก็เลยบอกกับเขาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
ไอ้คือไปหน้าล่ะให้หน้าให้หลายน้ำใสใส
ครับ
บูอีหยังแค่มาหลายแห้งเถอะบัดนี้
อืม
จ้ะ
ปูเต็มโค้มกัน
ครับ
บูนปูนายหลวงเด้อจุ่มตัวใหญ่แหล่แม่
อืม
โอ
อื้
เอา
ม
ค่ะ
มือซ้าวขึ้นมาสิมันโค้มกันเนาะยายบิดเอาแต่กามกามกาม
ครับ
สะถุงคาพี่ละเต็มหม้อกอกเอาแต่กามมันเด้อ
อืม ครับ
อืม
สดสด
โอ้
ค่ะบ่แม่น
ปู
จังหวะ
ค่ะบ่แม่นเข้าแล้วบ่แม่
เขาเลยว่าแปดสองมานะบ่กูซื้อดอก โอ้เลี้ยงฝันได้ฟังซื้อดอก
<laughs> ครับเออ
กูว่านกูได้ปูนกามมันแหมเอากามคักคักเบ้าตัว
อันนี้ อันนี้ฝันฝันไม่ติแม่
ฝันใหม่แต่หัวมันสดแหม
อืม อืม
ค่ะ
ไตยาวยาวอยู่กับปูแม่เมื่อหลายที่ที่นี่ว่าสิหักเอาแต่กามได้บันบ่โตบ่เอาเลย
โอ้ ครับ
มันกามใหญ่เพี้ย
อืม
ครับ
โคงโลนเจริญของนายหลวงนั้นมาปล่อยแหม
อื
ค่ะ
ม
แหล่ซะโค้มกันมันโอ้ย
อืม
มันได้กามปูคักเดี๋ยวว่าต้มบ่เครื่องหม้อพุ่นละเด้อว่าเนาะกามมันแหม
เอา
ก็ว่าตีแล้วเพราะว่าเฮาซื้อซ้ำนั่นเนาะบ่ตีเลยผู้ใดอยากได้ตีเอาก็ว่าซั่นน่ะ
อ่า ครับ
เขาเลยว่าแปดหนึ่งกับแปดศูนย์
อืม แปดหนึ่งกับแปดศูนย์ <laughs> อ่า
เฮาตีเอาเฮาบ่ตีให้เลย
ครับ
เอาอันหลายตัว
หลายตัวนะแม่ก็เลยย้ำ
อืมผู้ใดอยากได้เตียว
ก็เลยย้ำให้คือว่า
<laughs>
ฟันให้
หกสามบ่ซื้อยังว่ากับเจ็ดสองนี่ล่ะ
คือหกสาม หกสามกับเจ็ดสอง
อืม
อืมเอาและเลข ทูบไม่นี่สองเก้าแปดมักยุนบ่ครับ
มากแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อมากเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ยเห็นเนาะ
เอา ครับ อ่า
ให้ตัวไม้ตรงๆสามตัวนี่เด้อก็ว่าซั่นแหล้วเมื่อคืนเนาะ
อ่า ครับ
ค่ะ
โอ
ขอให้ม่ บัดเลขสองสองเก้ามาแปดอ้าว
ครับ อืม
กูมักสองแปดแถบัดเหมือนดอกสองเก้าบ่มักบัดสองแปดเด้
โอ้ ครับ
เพราะว่า
อืม
คิดว่าก็ว่ามันมีปูปูเป็นแปดบ่ยายตีดอกเพราะว่ามัน
ครับ
ค่ะ
กล้ามปูเนาะ
ครับ
เลย
ค่ะ
เลยตีเอาสองแปด
อืม
ยายเลยมักสองแปด
ครับ
สองเจ็ดก็ซื้อแล้วก็เลยว่ากูต้องตามสองแปดก็น่าว่าซั่น
อืม
ค่ะ
หันบ่ออกสองแปดมันก็สิออกสองเจ็ดเท่าจังซี่แหม่
ครับนี่เนาะแม่เนาะ
ความหมายยายดอก
นี่ท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอเด้อครับนี่ครับแม่ใบ
จุดขอไหม
จุดขอไม่แม่เพิ่น
ค่ะ
มันบ่มัก
ว่าสามสามสี่แม่เพิ่นบ่มักครับท่านผู้ชมครับเลขถูกจุดได้ไหม
มื้อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
ครับคืนวันที่สามสิบเอ็ดนี่ครับผม ครับสองเก้าแปดแม่เพิ่นมักสองเก้า สองแปดบ่แม่หกสาม
หกสามอืมสองเจ็ด
เจ็ดสอง
เออเจ็ดสองสองเจ็ดน่ะ
ครับผมคือย่ำย่ำคือมักตัวนี้โอ้
มีสองตัวนี่ ที่จุดไม่มักอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้เลขพ่อเด้อครับแฟนแม่ใบครับผมครับ
ยังเป็นมักสองหา
แฟนแม่เพิ่นเพิ่นมักสองหากันหนึ่งหกครับเด็กพ่อเพิ่นโตที่
แม่น
เพิ่นมักครับเพิ่น ไปเสี่ยงเซียมซี่อยู่วัดได้สิบหกครับ อันนี้สองหาครับพ่อเพิ่นว่าเลขข้างคกนะครับเนาะครับสองหาแต่ว่าแม่ใบย่ำให้พี่น้อง
หกสามยังว่าก็สองเจ็ด
หกสามครับเอาแม่ห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นี่
บ่เอาเลย
โอ้เอาครับ
ค่ะ
หกสามเจ็ดสอง
เว้ยเสียเสีย ยายบ่มาเลยตัวนี้บ่มาพร้อม
อ่า
ค่ะ
ครับ
อืมบ่เอาเลยแต่รอบแรกบ่เอา
แต่ว่ามักเลขทูบที่ขอไหมนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นสองมักสองแปดหลายก็สองเก้า
สองเก้าแปดแม่คุณว่าสองเก้าสองแปดเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่ครับ โอ้
จุดขึ้นนี่
ขอไม่
ขอไหม
บอกเพิ่นว่าบ่มักมันบ่แม่สามสามสี่
อืมบอกคนแล้วว่าโอ้ยขน่อยบ่มักเด้อเอาตัวใหม่แหน่สามตัวตรงๆเลยล่ะขอจังซี่ล่ะล่ะ
อ่า ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะ บัดนี้ก็มาคักแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่มักแล้วบัดนี้
ค่ะ
ตะกี้คือบ่มาออกรอบแรกคันได้ยายได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อ่า ครับ
ค่ะ
เอาครับขอบคุณแม่ใบครับท่านผู้ชมครับ
นี่ สายแล้วเนาะ
แต่ตอนเช้านะครับเนาะครับมาหาแม่เพิ่นแต่เช้า
อืม
<laughs> แม่เพิ่นพอดีกินข้าวพอแต่แล้วนะแม่เนาะ
จ้า
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านคือเก่าครับพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะครับ เงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนเด้อครับ
อืมมาทางนั้นล่ะเงินไหล
สวัสดีครับ